เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CGlife นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็ บ้านผมมันอยู่ในจุดที่มันมีจุดเสี่ยงหลาย ๆ จุด ก็สำหรับช่วงนี้โควิด ก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกทริคเล็ก ๆ การแก้ไขปัญหาเรื่องล้อหนืด ซึ่งผมรู้ว่าทุกคนที่ซื้อมา มันจะหนืด สำหรับคนที่ซื้อที่แบบ ไม่ใช่ของแบรนด์อะแบบเป็นของที่มันไม่มีแบรนด์อะล้อมันจะหนืด มีวิธีการแก้ก็คือ คุณก็ไปซื้อลูกปืนอะมาเปลี่ยนใหม่ ซึ่งลูกปืนเนี้ยราคามันก็ไม่แพง สามารถแก้ไขได้ ลองไปแก้ไขกันดูนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วมันหนืด หรือว่าไงเนี้ยมันอยู่ที่ลูกปืนนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนลูกปืน Freeline นะครับสำหรับมือใหม่นะที่ จะเปลี่ยน แล้วก็ ยังเปลี่ยนไม่เป็นเพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลี่ยนยากนิดนึงตอนใส่อ่ะมันเปลี่ยนยากแต่ตอนถอดมันถอดง่าย คุณต้องมีหกเหลี่ยม L ก่อน นี่ตัวนี้หกเหลี่ยม L แล้วก็ใส่เข้าไปตาม หัวของมันใส่ไปเลย ใส่เข้าไป หมุนพร้อมกัน1 2 3ถอดออก โอเคมันจะเป็นตัวสั้นตัวหนึ่ง แล้วเป็นตัวยาว โอเค ตอนคุณถอดมา ให้คุณจำตัวนี้ไว้2ตัว มันคือตัวแกนกลางล้อแยกไว้ก่อนตรงนี้ แยกไว้ วิธีการถอดลูกปืนนะมันไม่ยากก็คือให้คุณเอาตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วใส่เข้าไปเฉียงๆเพื่อดันให้ลูกปืนตัวนี้มันออกคุณก็ดัน ก็เอาดัน ดันให้ออกมาอย่างนี้ โอเคดันออกมา ดันเหมือนกัน ดันเบา ดันเบาๆก็ออกแล้ว ประมาณนี้ ล้อกลมๆ นะวิธีการใส่ก็คือใส่เข้าไป กดแรงๆ วิธีการใส่ให้คุณเอาหกเหลี่ยม L ใส่กลางไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใส่ แกนกลางไม่ได้ แล้วเอาแกนกลางใส่ แล้วก็เอาลูกปืนใส่กดแน่นๆอย่าเพิ่งถอดออก ขั้นตอนที่ผมบอกว่ายากคือขั้นตอนการใส่ตรงเนี้ย กับตรงบ่าตรงเนี้ยมันจะยากนิดนึง ให้คุณ ตั้ง freeline ขึ้นแบบนี้ เพราะถ้าเกิดคุณนอนอ่ะเวลาคุณใส่ไอ้แกนกลางข้างในอ่ะมันจะตกลงแล้วเวลาใส่รูมันจะไม่ตรงกัน ให้คุณตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้ เอาหกเหลี่ยมแทงขึ้นก่อน ปึ๊บ ให้ได้อย่างนี้ใช่ไหมคุณก็เอาอีก เอาล้อใส่เข้าไป ตะแคง ใส่มา แล้วก็เอาหกเหลี่ยม L แทงเข้ามาตรงกลางล้อ ให้มันโผล่อย่างนี้ พอโผล่อย่างนี้ให้คุณเอาอีกอันหนึ่ง ใส่ นี่แล้วก็ ดันให้มันขึ้นอย่างนี้ มันก็จะสามารถหมุนได้แล้วก็เล่นได้เลยประมาณนี้ไม่ใช่นะ พอคุณได้อย่างนี้ ถ้าเกิดคุณดึงออกเลยใช่ไหม มันก็จะหล่นหมดก็คือทำงี้ ใส่อันนี้ เข้าไปดัน ออก เดี๋ยว ดันตามมาเลย ดันตามมาดันนะอย่าดึงตัวนี้ออกให้คุณใช้การดันของตัวนี้ ดันไป แล้วมันจะสุดคุณก็ถอดออก แล้วก็ใส่น็อต ถ้าเกิดคุณดึงออก แล้วคุณไม่ใช้การดันก็คือลูกไอตรงแกนกลางมันก็จะร่วง อันนี้มองไม่เห็น โอเค ใส่ไป ขั้นตอนนี้คือผมย้ำเลยว่าต้องขันแน่นๆนะ แน่นเท่าที่คุณจะขันได้ถ้าไม่แน่นเสี่ยงกับการที่จะทำให้ลูกปืนมันแตกเพราะมันเหวี่ยง แน่นๆเลย